ตอนนี้ผสมปูนกับ น้ำ นำผ้าห่มไปชุบ คลุกเคล้า เพื่อจะนำไปเป็น ทำเป็นฐาน ฐานพระพุทธพระพุทธรูป ด้วยวิธี ผสมด้วยผ้า ดูแล้วจะ ออกมาเป็นลวดลายที่ สวยงามตามสไตล์ใหม่ ลายแบบธรรมชาติ ไม่มีรูปแบบที่แน่นอน
ดึงแป้ง
เอามือมันถูกแตกก่อน
ออกมาเป็นรูปแบบนี้
ตอนนี้ก็เอาผ้าที่ชุบเมื่อกี้นะครับมาคลุม บน วัสดุที่เราเตรียมไว้จะเป็นหินเป็น เป็นวัสดุใดก็ได้อยู่ใต้นี้ เอาผ้าในคลุมครอบลงไป ก็ปล่อยทิ้งไว้ให้มันแห้ง ก่อนจะแห้งก็จับจีบ ผ้านั้นให้เป็น ระเบียบนิดหน่อยเป็นลวดลายเป็นริ้วเป็นเป็นริ้วเป็นลายแล้วตามตามแต่เราจะทำหลังจากนั้นก็รอให้มันแห้ง น่าจะทักวันหนึ่งวัน ถ้าแห้งดีแล้วก็ค่อยเอาปูนมา เพิ่มเติม มาเทมาก่อมาฉาบมา ราดอีกครั้งหนึ่ง ก็จะได้ ฐานแท่นฐานที่ สวยงามตามสไตล์อีกแบบหนึ่ง ปล่อยทิ้งไว้รอจนแห้งเดี๋ยวเราค่อยไปดูตอนแห้งอีกครั้งหนึ่งครับ ตอนนี้ก็เท่านี้ก่อนเด้อครับ